แล้วนั่น
มาพี่น้องกราบสุขสำบายดี ฝนคือตกมาตลอดแต่พี่น้องพายุเข้าบ่เนาะอันนี้ มือ
เขาเอาคนอยู่ลูกง่าย
ตกมา 3 4 5 มื้อเลย นะลูก ไม่เข้า หืม เบิ่งได้พี่น้องฝนตกลิ้นอยู่ สิลงไปใส่มองแล้วมื้อนี้สิเอาปลาขึ้นมาปิ้ง
ไป ไปก่อนนะมาสื่อก่อนนะ
เอ้าข่อยไปใส่มาปะไว้แล้วก็เปลี่ยนเครื่องแล้วก็ไปซื้อ มาแต่ไปซื้อข่อยก็ไปยาม มอง
ก็ผมก็บ่แห้งเลย
เออข่อยพาพ้นไปเลย ไปแต่เช้าแล้วก็เฮ้ยบ่มีคนขายนะ ขี่รถสามล้อไปได้บ่ไปบ่
บ้าบอก ขี่รถเก๋ง พอ อยากไปพอ
เอารถเก๋งก็รถเก๋ง
มีปลามีป่าไหมคะ
ใจอยากเอารถ สามล้อแล้วไป บุกน้ำลุยไผ่ไปกับรถสามล้อ
เขาต้องเห็นทำไม
ไปยังเห็น
อะไรหางาหือ
จังหน่อยไปเลยเนาะพี่น้องเดี๋ยวเรานึ่งข้าวก่อน นึ่งข้าวอยู่ข้างหลัง พี่น้อง มื้อนี้เบาแม็กสิไปใส่มองพี่น้องเอ้ย
อย่าไป
อย่าไปจังได้สิมาห้ามกัน เออ ข่อยจะเอามาปิ้งสู่ลูกข่อยกินนี่
ว่าเอามาช่วยอันกุ้งได้ไว้
เดี๋ยวบ่แม็กกินข้าวแล้วเฮาสิไปใส่มองกันพี่น้องฝนตกมื้อนี้พี่น้องเบิ่งในฝนตก แล้วเฮาสิไปหา ดักปลาเลยอยู่ลุ่มพุ่นแหละปะ
แล้ว
ข้าวก็สิสุกแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ เดี๋ยวเฮาสิไปเป็นมะฮุงมาตำเพราะว่าเฮาสิกินตำบักฮุง ปะ มะฮุงอยู่ลุ่มก็มีแต่ว่าเฮาบ่ได้ลงไปเอาพี่น้องเอ้ย
ไม่เข้าปลาเข้าในลูก
นี่ สิสุกเลยได้พี่น้องหน่อยๆนี่ นี่ เดี๋ยวตำบักฮุงกินมื้อนี้ กินแต่ตำบักฮุงว่าซั่น ปะเดี๋ยวเฮากินตำบักฮุงมื้อนี้ แล้วก็ ลงไปใส่มองเนาะพี่น้อง ปะเดี๋ยวปอกหุงเด้อพี่น้อง มะฮุงเพิ่มเลยพี่น้องเอ้ยมะฮุงอันน้อยๆต้นน้อยๆเนาะ นี่ เดี๋ยวเรากินตำมะฮุงเพิ่มพี่น้องวันนี้ ยังลูกขอใช้มะฮุงก่อนเด้อ เจ้าอย่ามาขว่ำของพ่อได้
เขา
อยากยุบก็ยุบกินโลด นี่นี่ ยุบไปแล้ว กินโลด กินละ คนมีผักหอมเปรย์เนาะลูกก็จะขักกินกับตำหุงเนาะ ใบข้าวลูก อย่ายุบทิม อย่ายุบทิม นะ อ่ะขันอยากก็กินเอา ไผสิยุบพงเพาะทิมพอสิตำมาหุง ใบข้าวลูก ใบข้าวลูกอย่ามาญาติพอลูก เฮ้ย ลูกมาญาติข่อยนี่นะ แน่แม่เพิ่นเอาไปนั่น โอ้ย ไปปล่อยมันอยู่เฮ้ยมันย่างมาเผื่อมันย่างมาฮอดก็แล้วเลย
นั่งลงลูกนั่งลงนั่งลงไม่ต้องเลง อย่าขี้ดื้อเด้อลูกเด้อเป็นลูกอีแม่เด้อ แม่เป็นได้ช่างเอาแม่เด้อลูกเด้อ
อ่ะพอแหละพี่น้อง นี่แหละหน่วยหนึ่งก็ได้ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย หน่วยน้อยเนาะ
แล้ว
ไปเดี๋ยวเราไปตำก่อน มาอีกเลยได้อีกหน่อยนี่ได้ แน่ยังพอจะไปตำเลยได้ ไปตำพี่น้องนะพี่น้อง ลูกนี่ก็สออีหลี ไปเขานี่ได้ อย่าลูก
อยู่ มาพี่ลูกมาพี่ มาพี่แม่สิใส่ข้าวเลยนี่ลูก
ย่างนะ มันกินไม่ได้ได้มากกันนี่ได้มันเจ็บท้องได้
เอาลูกอ่ะ
เอาให้ <coughs> เอาให้ลูกโห
เอาลูก ต้องไปวุ่นวายนะลูกเอ้ย นี่
มักนาวเด้เฮ้ยไปเอามักนาวมาให้ข่อยหน่อยไหม
ไปเอาเอแล้วนะไปเอาลูกอยู่
นี่พี่น้อง คนเช่าเลยเด้ว่าสิลงไปใส่มองโอ้ย
พ่อควันยืน มาหน่อย น่าจะคือเป็นนั่นนี่บอไปข่าวคือมีแต่ฉิว ตุ่มชิวตุ่มเพียง นั่งอยู่นี่แหละคันลงกระตกตักคลอออเด้อ กิน ไม่หาแนวหัดไม่หาแนวหมัดไปก่อน หมัดจะไหวข้านี่ดีเด้อ เดี๋ยวไปข่าวเด้อ อยู่ในมาอยู่ในโต๊ะดีแหละ อย่าไปใช้เด้อลูกเด้อ นั่งอยู่นี่แล้วลูกตก
หวานพี่น้องเอ้ย องสุก
นั่งกินอยู่หันแล้วลูกเอ้ย
ตำมะฮง พาพี่น้องไปกินมาพี่น้อง
ไล่ไปเข่าลักไล่ลูก
วานนี่ชาวพรกินมื้อนี้บ่แม่กิน ตำมะฮง เพื่อนเฮาปลูกมะฮงเนาะพี่น้อง เผ็ด
ทำบ่ซัก ลาสิเว้าสักอย่าง น้องบ่อยากฟัง เรื่องเก่าๆ ที่มัน ได้
หนังลูก
ความคือตลอดบ่ได้ หามีดพันหาอีฝุ่นมันออกก่อน มันคือกระดะกระดอก แบบ
ครับพี่น้อง เผ็ดพี่น้องกินยังบ่แล้วซ้ำลูกแอบเนาะก็เริ่มมาอุ้มเอาลูกก่อน
โอ้ยหนุกตรงนี้
เฮาปิ้งกุ้งเฮาก็เลยสิกิน กุ้งพี่น้อง
เนี่ยอยู่ก็มี โอ้ยยังหนุกไปเลยจังเที่ยว
ปิ้งกุ้งก่อนเด้อพี่น้อง มาพี่น้องหลังจากปิ้งกุ้งแล้วเนาะ
น้ำจก
อยู่นี่เด้อเจ้าเด้อ อยู่นี่เด้อ
ถ้ามันอยากลงกี่ถึงก็ให้มันลง
โอ้วัดเป็นวัดลูกข่อย
กะคนว่ามันเป็นหวัดจึงให้มันกินยา
เดี๋ยวจะเมียปอกให้กินเนาะ
เฮ้ยเจออะไรน่าเลย มาอยู่น้ำแม่บ่ลูก มันอยากนอนแต่มันบ่มีนมมากเลย ให้เลยแม่ต่อนี่ เห็นแล้วค่ะ
โอ้ยบินต่ำจนข่อย
<laughs>
อย่าไปจับอันนี้ จังนั้นก็สีหูสีตาแล้วเบิ่งว่าเคยเสร็จนี่
ห้าม
มันจับถ้วยอันนี้
มาลูกมา
อยากลงเอาลงมันให้
ไปเอาลงเลยลองเอาลงดู
จะจับด้วยนี่ ลองป้อนให้ปากลูกด้วย
บอลก็กินให้มักนี่ยังกิน ยังจะชื่อไม่ได้กุ้ง
ซื้อมารถจากหาโลนี่
มาเงินเข้ากัน เนาะ เข้ากันนะผัว โลหนึ่ง โลหนึ่ง150,000โลหนึ่ง160,000เลย อยู่พี่หาโล160,000ทั้งเกิด ข้าวกันจากโล
โอ้ยลูกเอ้ย
มาลูกมา
อยากนอนแห้งเลยได้นี่
มาเฮ้ย
นมเย็นแล้วเฮ้ย
ฮะ
นมเย็นแล้วอ่ะ
เอามาลูกนะให้คอย
อืม อืม
เอามา
อืม
ฮะเด้ฮะโอ้ยยืนกินเอง